มาแต่ขุดไส้เดือนครับ ใส่เบ็ดกันนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ไปใส่เบ็ดคือเก่านั่นล่ะครับผม โอ้ย ไปใส่อยู่ทางพุ้นครับผม ไปเบิ่งกันครับ ไป ค่ำนั่นละ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนที่เราจะใส่มื้อนี้นะครับ ก็เป็นหลังแรกนะครับ ไส้เดือนปักใส่แบบนี้เลยนะครับ ไป ได้หลังหนึ่งแล้วนะครับ หลังนี้ก็ใส่ โอ้ หลังนี้ก็ถืกแล้วตัวนี้ ถืกปลายังน้อนี่เนาะ โอ้ หลุดแล้วบ่ โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ เป็นปลาค่อ เป็นปลาค่อ นี่ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ครับปลาช่อน ตัวบ่ใหญ่ปานใด เป็นปลาใหม่ครับ ปลาลูกมัน นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ใส่แบบในเหง้าไผ่นั่นล่ะ โอ้ ถืก ถืก ถืกปลา อยู่บ่อยู่ โอ้ อยู่อยู่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่ โอ้ มีตัวโตใหญ่เลยปลาเข็ง หมอบเข้าไปครับ ไปลวดหนาม ลวดหนาม นี่ผมสิเปรียบเทียบใส่ฝ่ามือให้เบิ่งนะครับ ว่าใหญ่ส่ำใด พี่ เกือบส่ำฝ่ามือครับ ใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับ <coughs> เหยื่อไส้เดือน ได้แล้วก็ไปใส่ไว้คือเก่า นี่ ขออภัยพี่น้องเด้อ บางคนอาจจะบ่ชอบ อาจขี้เดียด แต่ผมบ่กลัวบ่ย้านแล้วครับ บ่สนเลย ไปใส่ไว้หม่องเก่า นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่ใส่ไว้ โอ้ บ่ถืก หล่อนหล่อนพี่น้อง หลุดเหยื่อเบิด ใส่เหยื่อใหม่ ใส่เหยื่อใหม่เข้าไปนะครับ จักหน่อยจะมาเบิ่งกันอีก ไป หม่องใหม่บัด เป็นจั่งใดหม่องนี้ถืกบ่ โอ้ นี่ก็หล่อนคือเก่า เหยื่อเบิด เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ ไส้เดือนกับไส้เดือนตัวน้อยๆ หาไส้เดือนตัวใหญ่บ่มี เอาใส่เสร็จแล้ว เอาของหยังอีกบาด ของต้นเขา เอาลงดีๆ นะครับ ไป ไปเบิ่งหลังใหม่ เอ๊ะ ไต่มาทางนี้ ต้องถือกล้อง เอาหลังนี้ก็หล่อน เสียบเหยื่อใหม่ ปลาหญ้าก็หลายๆ ถือกล้องไปนำ ถ่ายไปนำครับ ค่ำมืดแล้วละ เว็นใกล้ตกดินแล้ว จั่งใดน้อหลัง หลังเป็นจั่งใด โอ้ย บ่ถืกคือเก่าตัวนี้ก็ได้
ปลาค่อน้อย
เสียบใหม่ครับ เสียบใหม่ นี่ใส่ไส้เดือนใหม่ ใส่ใหม่ ค่ำมืดแล้ว ค่ำมืดแล้ว โอ้ย อันนี้ก็บ่ถืกคือเก่าครับ ปลาเข็งน้อยกินก่อน ปลาเข็งน้อยหลาย ปลาใหญ่บ่มาเห็น ปลาน้อยเห็นก่อน ปลาน้อยก็แหบกินเบิด ปลาน้อยมักสิบ่ติดดอกครับ เบ็ดมันเบอร์ใหญ่ ไป ได้อีกแล้วครับนี่ โอ้ เป็นปลาค่อ ค่อน้อยครับ นี่ ทำปอนี้ ปอมือปอตีนนี่แหละ บ่ตัวใหญ่ดอก ตัวน้อยๆ มีแต่ปลาลูกเนาะครับ ปลาปีนี้แหละ ปีนี้ฝนฟ้าก็บ่ค่อยดี ปลาก็บ่ใหญ่บ่โต ปลาค่อน้อยครับ ก็บ่น้อยดอก ทำปอ ทำนิ้วก้อย นิ้วชี้ นิ้วโป้ตีนนี่ครับ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ ค่ำค่อยลอยแลงลงมาแล้ว มืดแล้วครับ เอามื้อแลงเจอกันครับ ว่าจะได้จักตัว พอดีใส่เบ็ดกบไว้หลังหนึ่งครับ ที่บวกใกล้ๆ กันนี่ละ โอ้ ถืกอยู่ครับนั่น ใส่เบ็ดกบหลังเดียวถืกซ้ำ ค่ำมากก็หาอยากหากินพี่น้องเอ้ย เอา นั่นหลังหนึ่งดิ้นนิบๆ อยู่นั่น ปลายังเลยนี่ โอ้ ปลาเข็งใหญ่ครับ เห็นปะ ปลาเข็งตัวใหญ่ แต่ว่าปลาเข็งถืกมีแต่ตัวใหญ่ ปลาค่อมีแต่ตัวน้อยๆ ปลดยากครับ เอา นี่ตัวหนึ่ง นี่ก็ปลาเข็งครับ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนั่นเองนะครับ โอ้ กบก็ได้ ปลาก็ได้ กบไปตัวหนึ่ง ใส่หลังเดียวถืกกบเลย เอา เปรียบไว้คือเก่าบัดนี้ หลังนี่ถืกบ่ โอ้ ดิ้นนึบๆ อยู่ โอ้ ได้ปลาอีกแล้วครับ ปลาค่อน้อย โตบ่ใหญ่ดอกครับ ว่าได้อยากได้กินอยู่ คันดูหา ดึกมามืดค่ำมาก็หาใส่เบ็ด ก็ว่างครับ จั่งมาใส่ เอา หลังนี้ก็ถืกอีกแล้วตอนนี้ ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย ตามโปรตีนเฮา โปรมือเฮานี่ละ นี่ครับปลา ได้กบตัวหนึ่ง ได้ปลาหกเจ็ดตัวนะครับ กบน้อยตัวหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ